You know what we have to do, partner. It was fun while it lasted.
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวคาร่าในแบบ Jump Showdown นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครคาร่าเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวละครที่ยังทำไม่เสร็จสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะยังมี skill ไม่ครบหรือว่าท่า finish ยังไม่ครบนะครับ ซึ่งมาดูที่ เอ็ม วัน กันก่อนเลยนะครับ เอ็ม วัน ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ skill ที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมลองใช้ดูอีกรอบนะครับ ส่วน skill ที่หนึ่งนะครับก็จะมีอีก barrier หนึ่งนะครับ ก็ต้องกระโดดใช้นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ดูอีกรอบนะครับ งั้นเรามาดู skill ที่สองกันต่อเลยนะครับ ก็ skill ที่สองก็จะเป็น skill slide นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับผมแนะนำให้อยู่ทิ้งระยะห่างไว้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ระยะไกลเกินไปมันจะใช้ไม่โดนนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับก็จะมีแบบ finisher ด้วยนะครับ
Try harder.
งั้นเรามาดู skill ที่สามกันต่อเลยนะครับ skill ที่สามนะครับก็ต้องกระโดดกลับหลังใช้นะครับ ซึ่งมันแอบใช้ยากนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองใช้ดูอีกรอบนะครับ งั้นเรามาดู skill ที่สี่กันต่อเลยนะครับ skill ที่สี่นะครับก็มันจะเป็นแบบ Quick Time Event นะครับ ก็ต้องกดให้โดนนะครับ เวลาเรากดใช้นะครับ ถ้ากดใช้ damage ก็จะแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดกดพลาดนะครับ ก็ damage ก็จะน้อยลงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ งั้นเรามาดูที่ ulti ของคาร่ากันเลยนะครับ ก็ ulti ของคาร่าก็จะมีสองรูปแบบนะครับ ในการแปลง ก็รูปแบบแรกก็กดแปลงแบบธรรมดาเลยครับ
Since when were you the one in control? Now, partner, let us send this world back into the abyss.
ulti รูปแบบที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ส่วนวิธีการแปลงรูปแบบที่สองนะครับ ก็เราต้องตายนะครับ ตายแล้วก็กดใช้ ulti ได้เลยครับ มันก็จะเป็น cutscene แบบนี้นะครับ
I'm back.
ซึ่งตัวละครคาร่าเนี่ยนะครับ ก็จะมีท่ายืนไม่เหมือนใครนะครับ เวลายืนก็จะแปลกกว่าคนอื่นนะครับ งั้นเรามาดู skill ที่หนึ่งกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูอีกรอบนะครับ skill ที่หนึ่งก็จะมีแบบ finisher ด้วยนะครับ ก็ finisher ก็จะเป็น cutscene นะครับ
Getting tired? <laughs> Sleep tight.
Finisher skill หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับ skill ที่สองก็จะเป็น skill counter นะครับ ก็ one shot นะครับ คนที่โดนนะครับ
You know what we have to do, partner. It was fun while it lasted.
งั้นเรามาดู skill ที่สามกันต่อเลยนะครับ skill ที่สามก็จะมี finisher ด้วยนะครับ ก็จะเป็น cutscene เหมือนกันเลยครับ ให้เรามาดูสกิลที่สี่กันต่อเลยนะครับ ก็สกิลที่สี่ก็จะเป็น Quick Time Event นะครับ ส่วนสกิลที่ห้านะครับ ก็เรายังใช้ไม่ได้นะครับ เงื่อนไขคือเราต้องใช้สกิลหนึ่งแบบ Finisher ให้ได้นะครับ แล้วก็สกิลสี่แบบ Finisher ให้ได้นะครับ ก็จะได้ใช้สกิลห้าได้ ส่วนสกิลที่ห้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ
My special help!
สำหรับการรีวิวคาร่าทั้งหมดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการทำคาร่านะครับ ก็คาร่าก็จะมีโอกาสเกิดทุกๆยี่สิบนาทีนะครับ ทุกทุกๆยี่สิบนาทีนะครับ ก็จะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเกิดนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราตีคาร่าแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณนั่นเองนะครับ ส่วนนี้คือจุดเกิดของคาร่านะครับ ก็มันก็จะเกิดตรงนี้เลยนะครับ ดินโง่ๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับ